โรงเรียนบ้านกระเจา ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน นายนพรัตน์ สายลุน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเจา โรงเรียนบ้านกระเจา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ติดชายแดนไทย กัมพูชา ผู้ปกครองมีฐานะยากจน ประกอบอาชีพการเกษตร และรับจ้างทั่วไป นักเรียนส่วนมากอาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตา และยาย เนื่องจากพ่อแม่อพยพไปทำงานที่ต่างจังหวัด นักเรียนจึงไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควร ขาดความรัก ความอบอุ่น ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารคือ ภาษาส่วย จึงเป็นปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีผลทำให้การอ่านและเขียนภาษาไทยของนักเรียนไม่คล่อง การดำเนินการแก้ไขปัญหา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครอง ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยการสังเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย ประชุมชี้แจงให้ชุมชนรับทราบ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทุกคน สอง คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน ประชุมวางแผนร่วมกันในการดำเนินงาน สาม จัดหาทุนเพื่อการดำเนินกิจกรรม และโรงเรียนได้รับงบสนับสนุนจาก สสค จำนวน สามหมื่น บาท เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรม โครงการอ่านสนุกสุขจากอ่าน มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง อ่านหนังสือตามใจชอบ สอง สรุปเรื่องจากการอ่าน สาม อ่านเสียงตามสาย สี่ วาดภาพตามจินตนาการ ห้า ถามตอบจากเรื่องที่อ่าน หก อ่านหนังสือร่วมกับผู้ปกครอง ระยะเวลาดำเนินการ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา ผู้ร่วมโครงการ นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน หกสิบเอ็ด คน และผู้ปกครองจำนวน หกสิบเอ็ด คน ผลการดำเนินการ กิจกรรมที่หนึ่ง อ่านหนังสือตามใจชอบ นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และมีความสุขเพลิดเพลินจากการอ่าน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ กิจกรรมที่สอง สรุปเรื่องการอ่าน นักเรียนชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสาม จำนวน สามสิบสอง คน สามารถเล่าเรื่องและสรุปเรื่องการอ่าน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่สาม อ่านเสียงตามสาย นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน และมีความมั่นใจในการอ่าน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ กิจกรรมที่สี่ วาดภาพตามจินตนาการ นักเรียนมีความสุขในการวาดภาพตามจินตนาการ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ กิจกรรมที่ห้า มีการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน นักเรียนมีความสามารถในการเขียน ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ กิจกรรมที่หก อ่านหนังสือร่วมกับผู้ปกครอง นักเรียนและผู้ปกครองมีความสัมพันธ์รักใคร่กัน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ข้อเสนอแนะ ปัญหา และอุปสรรค จากการดำเนินการโครงการอ่านสนุก สุขจากอ่าน ปัญหาที่พบคือ ผู้ปกครองไม่มีเวลาอ่านหนังสือกับนักเรียน และภาษาที่ใช้เป็นภาษาส่วย มีผลทำให้ผู้ปกครอง นักเรียน อ่านและเขียนภาษาไทยไม่คล่อง คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองโรงเรียนบ้านกระเจา ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ สสค ได้ให้ทุนสนับสนุนโครงการอ่านสนุกสุขจากอ่าน ทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงและเป็นประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนเป็นอย่างดี